ศรีสุโยไทยหรือสระแก้วนะครับ ข้ามไปยังไงวะข้ามยากนะ
สะพานลอยนี้เหรอ ใช่ป่ะ นี่ป่ะ
ใช่ใช่ครับ เปิดไฟอยู่เลยตรงนี้
เห็นเหรอเนี่ย
ใช่เป็นแค่แค่วงเวียนอะ แต่ดีข้ามทางรถไฟแล้วเลี้ยวซ้ายนะ ข้ามปุ๊บเลี้ยวซ้ายปั๊บนี่เจดีย์สามองค์ ตรงนี้เป็นสถานีรถไฟ Lopburi นะครับหาที่จอดรถเลยครับตรงนี้ฝั่งขวามือนี่จะเป็นวัดพระธาตุนะครับ จะจอดด้านในด้านนอก
จอดข้างในได้ป่ะ
น่าจะได้นะครับ ทุกคนวันนี้นะครับผมอยู่ Lopburi นะอยู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ เราจะมาถ่ายให้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง
ไหว้มา
ขอบคุณครับ
มีบัตรรวมสามสิบบาท
มีบัตรรวมสามสิบบาทเข้าได้สี่ที่จะเอาบัตรอะไร
ตามไปป่ะ
ขอบคุณครับ เริ่มที่นี่ที่แรกนะได้บัตรเป็นบัตรคอมโบมานะครับ สามสิบบาทนะราคาจะเป็นตามนี้นะครับ ถ้าเป็นที่เดียวสิบบาทถ้าเหมาคอมโบ กี่ที่
คอมโบสี่ที่
สี่ที่สามสิบบาทนะครับ เป็นวัดร้างขนาดใหญ่นะครับมีพื้นที่ประมาณยี่สิบไร่นะลักษณะแผนผังของวัดนะครับมีพระปรางองค์ใหญ่เป็นประธานตั้งอยู่กึ่งกลางของวัด มีอาคารและเจดีย์ล้อมรอบนะครับจากรูปแบบสถาปัตยกรรมและประติมากรรม ที่ปรากฏในวัดสันนิษฐานว่าวัดนี้ สร้างและบูรณะปฏิสังขรณ์กันมาเรื่อยตั้งเรื่อยมาตั้งแต่สมัย พุทธศตวรรษที่สิบแปดถึงยี่สิบนะครับ เรามาเปิดเลยนะครับเนี่ย ตรงนี้เขาเปิดให้ให้เดินนะเดินทั่วเลยอ่ะ เดินทั่วเลย อยู่ตรงข้ามกับสถานีรถไฟ Lopburi นะครับ วัดมหาธาตุนะครับจังหวัด Lopburi นะครับ มาแต่เช้าเลยวันนี้อากาศเย็นด้วย หนูเดินตามมาทำไมลูก จะเอาอะไรลูกจะมาคอเคลียร์ใช่ไหม นั่นไง อืม วันนี้ มีน้องเหมียวมาเที่ยวกับเราด้วยนะครับ เขาเดินเดินตามเรามาเองนะ เหมียวหันมาลูก มา ไปแล้วนะ ไม่ต้อง มันตามมาตั้งแต่ประตูนู้นน่ะ หนูไม่มีเพื่อนใช่ไหมบอกมาตรงๆตามมาอีกละ ไม่ต้องตามมาแล้วจ้า หนูไม่มีเพื่อนเหรอ หนูต้องการเพื่อนใช่ไหม หิวเหรอไม่มีอะไรกินอ่ะ ไปไหมกลับไปอยู่กรุงเทพด้วยกันไหมอ่ะไปไหม มีเจ้าของแล้วอ่ะสิ รู้เว้ยเว้ยเว้ย วิ่งตามเลย
ไกด์ไกด์
ไกด์ ไกด์ไม่เห็นอธิบายอะไรเลยอ่ะ
ไกด์